สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยายแหววพาพี่น้องมารับชม กินูน กินูนแดง กินูนน้ำคัง ภาษาอีสานบ้านเฮาก็กินูนน้ำคังล่ะค่ะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ไปก่นเอาอยู่นำเหง้าไม้ บางท่านเพิ่นก็ไปไต่เอา แต่ว่ากินูนอยู่นี่พ่อใหญ่เทียบเลาไต่มา ไต่ก็ไต่อยู่นำต้นลำดวนค่ะพี่น้องไปไต่กลางคืนเด้อค่ะ ช่วงนี้กินูนกำลังหลาย กำลังระบาด อันเพิ่นเพิ่นบ่ไปหากลางคืนเพิ่นก็ไปหากลางวันก็พอได้กิน แต่ว่าส่วนมากกลางคืนนี่สิได้ดี เพราะว่ากินูนนี่มันชอบอยากขึ้นไปกินใบลำดวน ต้นลำดวนอยู่ไสก็คือมีอยู่หั้นเด้อค่ะพี่น้อง คันบ้านพี่น้องมีก็ไปเลยค่ะพี่น้อง ไปไต่เลย ได้หม้อแบตคาดใส่หัวแล้วก็ไปเลยค่ะ อุปกรณ์การไปไต่ยายแหววก็บ่ได้มารีวิวให้เบิ่ง คลิปนี้ก็พามารับชม อันกุดจี่ โอ้ย อั่น กินูน กินูนน้ำคัง เฮาเด็ดปีกแล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮาสิทอดกรอบกรอบก็ได้ เฮาสิเอาไปก้อยใส่บักม่วงน้อยก็ได้ค่ะพี่น้อง ก้อยดิบก็ได้ คั่วสุกแล้วจั่งไปก้อยก็ได้ค่ะ แล้วแต่พี่น้องมัก แม่แหววก็สิเด็ดปีกไว้ ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง คืนนี้ก็นั่งเด็ดปีกกินูนท่าตาเทียบไปไต่อยู่ มื้อนี้ก็ไปอีกค่ะ แต่ว่าอันกินูนอยู่ในหม้อนี่ไต่มาแต่คืนนี่ บัดยายแหววก็มาขังไว้ข้ามคืน ให้มันขี้ออก มันจั่งบ่มีขี้ มันจั่งบ่อั่นขม เฮาได้มาเฮาก็ขังข้ามคืนซะก่อน อ่า เด็ดปีกใกล้สิแล้วเด้อบาดค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย รับชมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ยายแหววแหน่เด้อ พอได้เปิดอ่าน พอเป็นกำลังใจ พอมีกำลังใจ เห็นพี่น้องคอมเมนต์มายายแหววก็มีกำลังใจหลาย พี่น้องเข้ามารับชมซื่อๆบ่คอมเมนต์ก็บ่ว่า ว่าแต่สงสารยายแหววแหน่เด้อ เบิ่งคลิปแล้วก็เบิ่งคลิปให้จบให้แหน่ รับชมให้มันจบให้แหน่ค่ะ คลิป คลิปสั้นๆ คลิปบ่โดนดอกค่ะ เอากินูนน้ำคังมาให้พี่น้องรับชม อากะเด็ดปีกแล้วล่ะค่ะ นี่คืออันเด็ดปีกแล้วก็สิประมาณนี้ค่ะ ยายแหววก็สินั่งเด็ดท่าตาเทียบกลับมาตาไต่กินูน ก็บ่พอได้ขายดอกค่ะพี่น้อง ก็สิพอได้กินนั่นล่ะ ห่าลางเที่ยก็เด็ดไว้ตู้เย็นยามคิดอยากก็จั่งเอามาเฮ็ดกิน พี่น้องก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง บ้านพี่น้องอยู่ไสแม่ลำ อั่น ต้นลำดวนอยู่ไสก็ไป ไป ไปไต่โลดค่ะ ช่วงนี้หลายคัก ผู้เขาเจ้าไปเขาเจ้าก็จนได้ขายล่ะ แต่ว่าตาเทียบเลาก็เอามาแต่แค่ได้กิน ทุกมื้อนี้ก็แนวอยากแนวกินก็หายาก ก็หันมาหากินจินูนอยู่เทิงกกไม้ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ วิถี อั่น บ้านบ้านของคนอีสาน ช่วงนี้ก็แฮ่งเป็นช่วงโควิด ได้หยังก็พอได้ก็เอาหมดนั่นล่ะ แนวมันกินได้ บ่ได้ติดอกค่ะพี่น้อง แม้แต่กินูนสูงปานใดก็ยังไปหาแหย่หาไต่มากิน เพราะว่าวิถีชีวิตของคนอีสานหาอยากหากิน ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สิ่งใดอย่างใดที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดไปค่ะพี่น้อง เพื่อความอยู่รอด ประหยัดได้ก็ดีค่ะช่วงนี้ โควิดเข้ามาการงานเราก็บ่มี รายได้ก็บ่มี มีแต่รายจ่ายออก ก็ประหยัดกันก็ดีค่ะ จั่งว่ายายแหววนี่ก็ จั่งว่ายายแหววนี่ก็ พอยามมื้อแลงนี่ก็สิให้ตาเทียบไปหากินูน พอได้ก้อย พอได้คั่ว พอได้ทอด ค่ะ ก็หลังจากเด็ดปีกออกแล้วก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ไต่ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยจั่งซี้ล่ะ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ยายแหววก็มาเอาไปก้อยเด้อ ก้อยใส่บักม่วงน้อยหน้านี้บักม่วงก็แฮ่งหลาย ก้อยใส่บักม่วงน้อยหอมหอมซะล่ะพี่น้อง โอ๊ย เว้ามา พี่น้องท่านใดบ่ทันได้กินปีนี้ก็สิคิดอยากอยู่ล่ะติ แต่ว่ายายแหววก็สิได้ก้อยงวดนี้ล่ะ อันนี้ก็แม่นของใหม่ไต่มาใหม่ค่ะพี่น้องหลังจากที่ยายแหววเด็ดอยู่ในหม้อแล้วแล้ว พ่อใหญ่เทียบเลาก็ได้มาใหม่อีก ก็สิประมาณจักสองร้อยโตล่ะค่ะพี่น้องบ่หลายดอกคืนนี้ อั่นเพิ่นว่าไปนำกันหลายคนว่าซั้น เขาเจ้ารู้ว่าพ่อใหญ่เทียบไปไต่เขาเจ้าละพากันหลั่งไปบ่น้อยคน ก็เลยได้น้อยมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ทุกเที่ยว อ่า บ่มีผู้ใดไปนำเพิ่นบาดนี้เที่ยวนี้ไปนำกันหลายคน ก็เลยบ่ได้หลายก็ได้แต่แค่สองร้อย ก็สิเด็ดปีกไว้ในตู้เย็นไว้ท่ากินงวดหน้า คาดว่าปีนี้คงสิได้กินแต่แค่นี้ล่ะเพราะว่ามันก็สิหมดแล้วค่ะ โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปเด็ดปีก อ่ากินนูนน้ำค้างมื้อนี้ของยายแหว๋ว ก็ ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหว๋วอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ